สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับพี่อยู่ในย่าน Harajuku ย่านแบบว่าวัยรุ่นนะฮะของทางญี่ปุ่นนะฮะและของขึ้นชื่อในย่านนี้ก็คือเครปนะครับ ซึ่งตอนนี้พี่อยู่ที่ร้านอะไร ร้านมาริออนเคปนะฮะ นี่จะอยู่ตรงข้ามกับร้าน Angel Heart นะฮะ ตรงนี้เป็นสีชมพู แต่ว่า พี่ไบค์จะให้ดูอะไร เห็นไหม พี่ไบค์จะกินร้านนี้
เอาไปจะกินร้านไหน
กินร้านนี้ ก็จะกินร้านนี้ แล้วนะครับก็ได้มาแล้วนะครับ นี่เป็นเครปเย็นนะครับ ข้างบนเป็นเหมือนแบบ แป้งทาร์ตนะครับ แล้วก็ มีชีสเค้กนะครับ แล้วก็เป็นสตรอเบอรี่ อร่อยอ่ะ ถ้าเกิดใครมาย่านนี้นะครับ ก็อย่าลืม แวะทานจริงๆมันมีอีกหลายร้านนะครับ ก็เลือกเอาว่าดูแล้วชอบร้านไหนแต่ว่าพี่ชอบร้านนี้ คลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย